กราบนมัสการ พ่อครูด้วยความเคารพบูชาอย่างสูง ขอกราบนมัสการภันเตเพื่อนสมณะทุกรูป ก็ขอเจริญธรรมนะสิกขามาศญาติโยมแล้วก็นักเรียนทุกๆคน สาธุนะวันนี้เราก็มาพบอีกเช่นเคยนะนักเรียนนะ ก็จะมีอะไรดีๆมาให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ได้ดูนะ ที่แน่นอนเลยก็คือ มีภาพประกอบคติธรรมนะมาให้นักเรียนจดนะจดบันทึก ไว้ในสมุดของนักเรียน ข้อความที่ประกอบภาพนะก็มีเขียนไว้ว่า นะ คนด้อยกว่าเรานี้ก็มีเหลือ นะคนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชม ว่าตัวเด่นจะเป็นภัยนะ เพราะฉะนั้นคนเรามันไม่แน่หรอกจะคิดว่าเราดีเราเด่นเราเก่ง เหนือฟ้ายังมีฟ้าใช่ไหมอาจจะมีเก่งกว่าเราดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมเพราะอย่าคิดว่าเราเก่งอยู่คนเดียว นะ แล้วปกติสังคมทุกวันนี้มัน เป็นแปลกด้วยนะเขาบอก ไม่มีใครเขาอยากให้เราดีถ้าเราเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ ขืนดีและเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็คือมีรูปดอกบัวไหม ดอกบัวมาจากโคลนตมฉันใด อริยะบุคคล ก็มาจากปุถุชนฉันนั้นนะ อริยะบุคคลก็มาจากปุถุชนธรรมดาคนธรรมดานี่แหละนะแต่เขาภาคเพียรที่จะนะลดละกิเลสจนกระทั่งเป็นพระอริยะบุคคลนะ ก็มาจากเหมือนดอกบัวดอกบัวก็เกิดจากโคลนตมนะ ออกดอกโผล่พ้นน้ำได้รับแสงก็บานสวยงามนะ อีกภาพหนึ่ง ขอเพียงเรากล้าเผชิญ นะไม่ท้อกับปัญหา เดินหน้าสู้อย่างมีสติ หนทางที่ดูยาก ก็ไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปใช่ไหม คนเราถ้าสู้สักอย่าง นะ ไม่ท้อไม่ถอย นะไม่มันก็ไปถึงเส้นชัย นะประสบความสำเร็จได้นะ มันก็เป็นเรื่อง ที่แน่นอนธรรมดาเนาะนักเรียนนะ ทีนี้ไหนๆวันนี้เป็นวันสำคัญนะ วันอโศกรำลึกเนี่ย พวกเราได้มาเรียนที่นี่เนี่ยอยากให้นักเรียนได้รู้นะอาตมาจะพูดหลายครั้งแล้วก็อยากให้นักเรียนจำนะถึงไงนักเรียนก็ยังจำกันไม่ได้หรอกเชื่อเลยนะ เกี่ยวกับนโยบายการศึกษาของพ่อครูหรือพ่อท่านเนี่ยนะท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะไกลมากเลย นะ เพราะท่านทำมานำมา30 40 ปีบางที50 ปีละ นะประเทศมหาอำนาจยิ่งใหญ่เพิ่งจะมาทำตามอย่างที่มาเคยเล่าเอาเอกสารมาให้ดูอะ จีนนี่เขาบอกเขาล้มหมดเลยไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความจำเรียนแต่รู้แต่จำเนี่ย เขาเปลี่ยนหลักสูตรเปลี่ยนไอ้การเรียนของเขาหมดเลยในระดับมัธยมต้นเนี่ยนะ เปลี่ยนมาเป็นเรียนจากการทำนักเรียนจำได้ไหม นะให้เด็กนักเรียนเนี่ย มาทำการเกษตรปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็ฝึกหัดทำอาหารการกินเอง หุงต้มทำกับข้าวกับแกงอะไรต่ออะไรเองหมดนะเลี้ยงสัตว์นะทำความสะอาดห้องหับห้องเรียน นะสามารถที่จะดูแลตัวเองได้พึ่งตัวเองได้ เรียนเรื่องของการช่าง นะความรู้อะไรต่างๆนะ สิ่งเหล่านี้ จีนเขาพัฒนาอย่างนั้นแล้วนะเขาเปลี่ยนหลักสูตรเขาอย่างนั้นเลยนะ โอ้โห มีคนคอมเมนต์มาบอกโอ้เรื่องนี้อโศกเขาทำมาต้อง 30-40 ปีละ นะ สอนให้เด็กนะศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา อันนั้นเขาเน้นแต่เรื่องว่า อะไร เป็นงานกับชาญวิชาแต่เรื่องศีลนี่เขายังไม่ ชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะ ทีนี้ นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ที่พ่อครูท่าน เคยกล่าวไว้แล้วก็ คัดลอกออกมาเป็น เอกสารไว้ว่า ความเสื่อมของการศึกษาทุกวันนี้เนี่ยเพราะท่านเห็นเลยว่าการศึกษาทุกวันนี้มันเสื่อมนะ นักเรียนมาเรียนที่นี่ถือว่าโอกาสดีมากๆแล้ว เห็นว่าการศึกษาส่วนใหญ่ก็ไปเป็น ทาสรับใช้เขานะไปเป็นขี้ข้านายทุน ทุก อย่างเลยไม่ว่าจะรับราชการไปทำงานบริษัทห้างร้านนี่โดยตรงเลยนะไปเป็นเขาเรียกอะไรไปเป็นทาสเขาอะนะ ต่างๆเพราะนั้นการศึกษาทุกวันนี้นะ ความเสื่อมของการศึกษาทุกวันนี้เป็นการศึกษาแบบแปลกแยกการศึกษาทุกวันนี้นะแปลกแยกยังไง คือเอาเด็กนักเรียนเนี่ยเข้าไปอยู่ในกล่อง นักเรียนนึกออกไหมไปอัดอยู่ในกล่องในชั้นเรียนน่ะ ชั้นเรียนนี่ก็เหมือนในกล่องใช่ไหมมันอยู่ในกล่องไม้ขีดอ่ะ ตั้งแต่เช้าจดเย็น เด็กจะอยู่ในกล่องตั้งแต่เด็กจนโต เรียนจนกระทั่งจบปริญญาจบมหาลัยอยู่แต่ในกล่องอ่ะจริงไหมโยมว่านักเรียนว่าจริงไหม อยู่ในกล่องตลอดเวลาเลย นะ ไม่รู้จักสังคมที่ตนเองอยู่ นะ ไม่รู้ละพ่อแม่ปู่ย่าตายายยังไงสังคมเขาเป็นยังไงมีแต่สังคมอยู่ในวงนักเรียนกันเองแค่นั้นเองเล่นหัวกันอยู่แค่นั้นเองอ่ะนะ แต่ไม่รู้สังคมกว้างเขาอยู่กันยังไง นะ เอาแต่ให้วิชาการแล้วทิ้งคุณธรรม เด็กทุกวันนี้มีคุณธรรมอะไร ศีลธรรมอะไรต่างๆไม่รู้เรื่องหรอกนะบางทีก็แต่งตัวบ้าๆบอๆยั่วยวน ผู้หญิงนี่นุ่งสั้นแทบจะก้มไม่ลงเลยใช่ไหมใส่เสื้อนี่รัดรูปนะไอทีนี่กระดุมแทบจะหลุดเลยมั้ง นะ แล้วผมเผ้าก็โอ้ยอมแล้วยอมอีกอะไรต่ออะไร มันกลายเป็น นักเรียนแฟชั่นนะมันไม่ได้มาตั้งใจมาศึกษาเล่าเรียน เหมือนกับมาหาผัวหาเมียกันอย่างนั้นน่ะ สังคมการศึกษาทุกวันนี้มันเละเทะมากที่สุดเขาบอกถุงยางอนามัยขายดีมากที่สุดคือในระดับนักเรียนนักศึกษา นะทำแท้งมากที่สุดก็พวกนักศึกษา แสดงว่าโอ้โหมันเละเทะมากเลยนะในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรม นะกลายเป็นฟรีเซ็กไปหมดแล้ว นะยิ่งวัยรุ่นขนาดนั้นด้วยหักห้ามอารมณ์ไม่เคยอยู่ยิ่งไม่ได้มีการอบรมทางจิตใจด้วยอะไรเนี่ย เละเทะคนไหนไม่เคยเสียตัวถือว่าไม่ทันสมัยไปอย่างนั้นไปละ นี่คือสังคมภายนอกนะ เพราะนักเรียนมาอยู่ในถิ่นที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยไปข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวระวังจะต้องไปเลอะเทอะอย่างนั้นหรือไม่แต่มาไม่รู้นะ มีแต่ให้วิชาการทิ้งคุณธรรมเอาแต่เรียนรู้เรียนจำแต่ทำงานไม่เป็น นะ ไม่มีน้ำใจให้แก่สังคม อันว่าจึงมุ่งมั่นทำโรงเรียนเพื่อแก้ไขการศึกษา ที่เอาแต่อยู่ในกล่องให้ออกมาเรียนรู้สังคม ที่มีบวรคือบ้านวัดโรงเรียน ที่มีความสัมพันธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะ ไม่ใช่แยก นะ แบบต่างคนต่างอยู่ แต่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือทั้งวัดวัดนี่เป็นสถานที่ของนักบวชนะพุทธสถานอะไรเงี้ยนะทั้งวัดบ้านบ้านก็คือชุมชนที่มีญาติโยมอยู่กันเนี่ย นะ โรงเรียนก็คือที่ที่นักเรียนเรียนนะ และผู้ใหญ่คือสมาชิกของหมู่บ้านก็ดี ต่างอยู่ร่วมกันผสมผสานกันเป็นบวรที่ซึมลึก นะ แก่กันและกัน ต่างถ่ายเทซึมลึกสัจธรรมอันประเสริฐนะนักเรียนจะคุ้นเคยไหม ป้าพี่อาน้าอะไรต่ออะไรนะคนเฒ่าคนแก่ก็ทำงานร่วมกันนะ พี่ป้าน้าอาก็มาสอนนักเรียนด้วยคอยดูแลอะไรต่างๆช่วยเหลือทำอาหารให้บ้างอะไรต่ออะไรพานักเรียนฝึกทำอาหารบ้างสิ่งเหล่านี้มันเป็นการถ่ายเทวัฒนธรรมความเป็นอยู่นะ จะซึมลึกในเรื่องของวัฒนธรรมสัจธรรมอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าคือจะมีออสโมซิสกันอยู่ตลอดเวลา โดยมีสิ่งสำคัญที่จะต้องช่วยกันปลูกฝังให้กับเด็กของเรานั่นคือศีลเด่นเป็นงานชาญวิชานะอันนี้นักเรียนคงจะ ทราบกันอยู่แล้วนะ หลักใหญ่ๆ ศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาเนี่ยศีลธรรมนักเรียนจำได้ไหมว่า จะต้องได้กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะผ่าน จำได้ไหม ศีลธรรมกี่เปอร์เซ็นต์30หรือเท่าไหร่
40
40นะ เป็นงานล่ะ
35
35
วิชาการ 25
ชาญวิชา25นะรวมแล้วเป็น100นะ เนี่ยครูใบพุธจะจำได้ดีนะ ทีนี้ ความเห็นของโจรจันไดล่ะ นะ ไม่ใช่โจรจังไรนะโจรจันไดนะ โจรนี่เขียนคมลึกนะแรงนะเขาบอกตอนนี้เนี่ย โลกมันเปลี่ยนไปไกลแล้ว มันหมดเวลาแล้วที่เราจะส่งลูกไปเรียน เพื่อไปเป็นคนงานรับใช้ระบบ เรียนจบมา ก็ไปเป็นทาสรับใช้ระบบ นะเราต้องให้เขาเป็นตัวเองมากที่สุดเพราะระบบของโรงเรียนที่มีอยู่ มันคือโรงงานฝึกทาสโอ้โห โรงเรียนทุกวันนี้ โรงเรียนไหนจะปฏิเสธล่ะ ฝึกไปเป็นทาสรับใช้เขาแท้ๆเลยนะ หรือฝึกขี้ข้าออกไปรับใช้ระบบนายทุน โรงเรียนคือสิ่งเลวร้ายที่สุดในยุคปัจจุบัน แล้วที่สำคัญกว่านั้น มันตัดขาดความรักความผูกพัน ระหว่างพ่อแม่ลูก นะ เรามีเวลาอยู่กันอีกไม่มากไม่นานนักก็ตายแล้ว นะไม่สมควรที่จะไปเสียเวลา ไปทำตามระบบเฮงซวยที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนต้องทำงานนะ เพราะมันคือการออกแบบโดยระบบทุนนิยม ถ้าคิดได้ช่วยกันกลับออกมาเพื่อที่เราจะได้มีอิสรภาพในการมีชีวิตอยู่ เพราะเวลาในชีวิตของเรามีไม่มากอย่าเสียเวลากับระบบปัจจุบันเลย นี่โจรจันไดว่าอย่างนั้นเลยนะ โจรนี่แกมีลูกแกมีเมียเป็นฝรั่งเลยนะ โอ้โหก้าวหน้ามากกับหมอนี่นะ มีลูกนี่แกไม่ส่งให้เรียนเลยไม่ต้องไปเข้าโรงเรียนเลยแกสอนเองสอนอยู่กันที่บ้านนะเรียนรู้จากการทำงานลูกแกฉลาดทำงานเป็นนะ ทีนี้ เมื่อการศึกษาของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับข้างนอกแล้วผลของการศึกษาของพวกเราออกมาเป็นยังไงนักเรียนอยากฟังไหมอันนี้เรามาอ่านให้นักเรียนฟังหลายรุ่นแล้วนะ เรื่องเกี่ยวกับนักเรียนสมาสิกขา ซึ่งอาตมาถือว่าเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย นะ รู้สึกจะเป็นเด็กบ้านลาดด้วยนะเด็กบ้านลาดชื่อกะละแมไม่ได้เคยได้ยินไหม แม่เขาเป็นคนเขียนนะบันทึกถึงของลูกของเขานะ เขาเขียนว่าอย่างนี้นักเรียนลองฟังดูอาตมาอยาก ฝันให้นักเรียนเป็นอย่างกะละแมบ้างนักเรียนจะทำกันได้ไหม ให้พ่อแม่ชื่นใจให้ครูได้ชื่นใจว่านักเรียนมาผ่านการศึกษาที่นี่แล้วเนี่ยกลับไปบ้านนักเรียนเปลี่ยนแปลงไงบ้าง เขาบอกงี้นะเขาบอกกะละแม เป็นลูกสาวน้องนุชคนสุดท้อง กลับมาสู่อ้อมกอดของแม่ เจ้าโตเป็นผู้ใหญ่มากเกินกว่าที่แม่คิด นะคือลูกเขาเรียนจบแล้วจบสมาสิกขาบ้านลาดแล้วก็กลับไปบ้านนะบอกนะ แม่เขาก็ดีใจนะที่ลูกกลับสู่อ้อมกอดของแม่ จากที่แม่เคยทำให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง นะแม่ก็จำได้สมัยก่อนที่จะไปเรียน ที่โรงเรียนสมาสิกขาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยนะ แม่ทำให้เจ้าทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้า ตั้งแต่เช้าจดเย็นนี่คือความเป็นแม่ โอ้โหลำบากกับลูกน่าดูเลยนะ ทำให้ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยอาบน้ำสระผมล้างเท้าล้างถุงเท้ารองเท้าซักผ้าทำให้เสร็จตั้งแต่เช้าจดเย็นนี่คือภาระหนักของความเป็นแม่นะ แต่มาบัดนี้เจ้าเปลี่ยนไป นะ ในวัยเพียงแค่ 15 ปีนะ15 ปีเจ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นยังไงนักเรียนลองฟัง เจ้าทำให้แม่ทุกอย่างตื่นตีสี่ แม่ไม่ต้องปลุก ลุกขึ้นหุงข้าวอาบน้ำ จัดแจง นะแต่งตัว เพื่อรอให้พ่อมารับไปส่งโรงเรียนนะก็คงจะเรียนสูงขึ้นนะ อาจจะเรียนเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้เพราะจบม.ต้นแล้วนะ เจ้าซักเสื้อผ้าให้กับจวดตัวเจ้าเอง ทุกครั้งที่อาบน้ำเก็บเสื้อผ้า ที่ซักให้แม่ในวันที่เจ้าหยุดนะคือซักผ้าของตัวเองแล้วยังซักให้พ่อแม่ด้วยนะ ในวันหยุด เจ้ากวาดบ้านเช็ดบ้านล้างชามทำกับข้าวให้แม่กิน ทำงานบ้านของแม่ได้อย่างครบถ้วนทุกอย่าง สงสัยอยู่นะว่าเจ้าทำความดีเพื่อจะแลกอะไรกันเนาะ <laughs> แม่ชักสงสัย เอ๊ะไอ้ลูกคนนี้มันทำความดีเลยเพื่อจะขออะไรแม่หรือเปล่านะ แต่เอาเถอะ ยังไง ลูกก็ไปฝึกการเป็นมนุษย์นะเดี๋ยวนักเรียนมาที่เนี่ยมาฝึกการเป็นมนุษย์นะ ยังไงลูกก็ไปฝึกการเป็นมนุษย์มาแล้วจากโรงเรียนสมาสิกขาราชธานีอโศก กราบ ขอบพระคุณพ่อท่านสมณโพธิลักษณ์และคณะสิกขมาศครุทุกท่าน นะที่อบรมบ่มนิสัยให้ลูกแม่คือเด็กหญิง สุกิตตา สุนทราพงศ์ กลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ 99% เขาให้ 99% เลยนะ ใครอยากจะให้ลูกมีจิตใจใต้สำนึกที่ดีเป็นมนุษย์จริงๆก็ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนสมาสิกขา ราชธานีอโศกหรือจะมาปฐมอโศกก็ได้นะจริงไหมเนาะ เราอยู่ปฐมก็ต้องเชียร์ปฐมสักหน่อยเนาะ ใครอยากให้ลูกมีจิตใจใต้สำนึกที่ดีเป็นมนุษย์จริงๆก็ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนสมาสิกขาราชธานีอโศก โรงเรียนชุมชนของเราที่เป็นโรงเรียนนักเรียนพอทราบไม่มีที่ไหนบ้างหนึ่ง ปฐมอโศกก่อนนะ ราชธานีอโศก ที่ไหนสันติอโศก3ละ ศรีษะอโศก4ละภูผามีเด็กไหมมีนักเรียนไหม ภูผาฟ้าน้ำ ลานนา สาลีไม่มีเนาะ สีมาก็ไม่มีใช่ไหม ทะเลธรรมก็ไม่มีหมดแล้วนะมีถึง5แห่งนะ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะ ก็ลองดูนะถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะ ใครอยากให้ลูกมีศีลมีธรรม นะที่นี่ไม่ผิดหวัง วันนี้ วัดไม่ใช่วันนี้ แม่ก็บอกว่า วันที่ลูกไปวันแรกเนี่ยนะที่ลูกจากแม่ไปเรียนนะไปเรียนสมาธิขาเนี่ยหัวใจแม่แทบแตกสลายมาใหม่ๆอย่างนั้นแหละโอ้โหอะไรอาวรณ์กันเนาะแม่นี่ก็ทำใจยากกันเพราะลูกไม่เคยจากไปไหนอยู่แต่บ้าน ลูกก็เหมือนกัน นะนี่นักเรียนโตขึ้นมาหน่อยนักเรียนม.1 ยังไม่เท่าไหร่ถ้าเด็กเล็กเราโอ้โห วันแรกนี่ร้องกันกระจองงอแงเลยนะร้องไห้ คิดถึงแม่คิดถึงบ้านกันนะ แต่มาวันนี้ ได้ลูกกลับมาแบบคนที่มีคุณภาพ เหมือนสวรรค์โยนบุญใส่บ้านของเราเต็มบ้านไปหมด ดีใจภูมิใจ อธิบายเป็นอักษรไม่ถูก นะนี่คือ ในความรู้สึกของแม่ที่ได้ลูกของเขา กลับคืนสู่ครอบครัว หลังจากผ่านการเรียนการศึกษาที่ นะสมาสิกขาราชธานีอโศกไปแล้ว หวังว่าปฐมอโศกก็คงจะไม่ นะ ย่อหย่อนนะ ขอให้ทำให้ดีนะเหมือนอย่างกะละแม ที่แม่เขาเขียนชื่นชมมาเนี่ยนะ อาตมาก็เลยเอามาอ่านให้นักเรียนได้ฟังว่า หวังว่าคงจะมีนักเรียนที่นะประพฤติดีแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างนี้บ้างอ๋อ นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ อยากให้นักเรียนได้ฟังกัน นักเรียนรู้ไหมว่า การเลี้ยงเนี่ยนะการเลี้ยงลูกเนี่ยนะโอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ จะยกตัวอย่างการเลี้ยงลูกของนกอินทรีให้นักเรียนฟังนะ นกอินทรีนี่เป็นนกที่ฉลาดและสง่างามนะแข็งแรง เจ้าเวหาเลยนะไม่มีใครสู้มันได้นกอินทรีนะ นกอินทรีได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งนก มีความสง่างามและดูน่าเกรงขาม แต่น้อยคนนักจะรู้ว่ากว่านกอินทรีจะเป็นนกอินทรีผู้น่าเกรงขามเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างนะเนี่ยควรดูอย่างนกอินทรีอีกต่อไปหนูไปมีแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีอะไรเนี่ยเรารู้จักเลี้ยงลูกให้เป็นเหมือนนกอินทรีบ้างนะ ลองมาดูวิธีการเลี้ยง แบบนกอินทรี ดูบ้างนะ ลองมาดูวิธีการเลี้ยงลูกแบบนกอินทรี ที่รังของมันเลยนะเขาสังเกตมาตั้งแต่อยู่ที่รังของนกเลยนะ นกอินทรีจะช่วยกันสร้างรังให้ลูกๆอยู่บนหน้าผา นกอินทรีส่วนใหญ่สร้างรังบนหน้าผากัน ไอ้ จิ้งจอกบ้างอะไรบ้างนะงูบ้างไปกินไข่มันนะ ที่หน้าผาเนี่ยมันจะสูงชัน นะหลีกเลี่ยงการถูกรบกวนจาก สัตว์ร้ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ มันจะสร้างรังถึง5ชั้นนะสร้างรังถึง5ชั้นเลยนะชั้นที่1แม่นกจะวางก้อนหินใหญ่ๆล้อมกรอบขนาดพอดีตัว เพื่ออะไรเดี๋ยวนักเรียนลองฟังดู นะ ชั้นที่2จะเป็นท่อนไม้ โตๆไขว้กันไว้เพิ่มความแข็งแรงให้กับรัง ขั้นที่3จะเป็นกิ่งไม้ที่มีหนามขนาดใหญ่ วางซ้อนกันไปนะ ซ้อนกันมาต่อจากกิ่งไม้เป็นชั้นๆเป็นหนามทีนี้เป็นหนาม ขั้นที่4จะเป็นใบไม้หนาป้องกันหนามในชั้นล่าง แล้วก็เป็นพื้นให้นอนได้ขนาดนั้นยังไม่พอนะ แม่นกจะจิกขนอ่อนใต้ปีกของตัวเองเนี่ยทำเป็นที่นอนนุ่มๆให้กับลูก และเมื่อถึงเวลาลูกนก พร้อมเติบโตนะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้วเนี่ยนะ แม่นกก็จะเริ่ม พาลูกฝึกบินแล้วตอนนี้ฝึกบินแล้วทำไง การฝึกของนกอินทรีนี่โอ้โห น่ากลัวมากแล้วนี่ลองฟังดู ขั้นตอนของการฝึกลูกนกอินทรี1แม่นกจะจิกขนนุ่มๆที่บนหลังออก นะหลังจากที่เป็นตัวอ่อนมานานละนอนที่นุ่มๆมานานละแม่นกจิกขนออกเลยขนที่ลองให้ลูกนกนอนเนี่ยนะ จะจิกขนนั้นออก เพื่อให้ลูกนกนอนไม่สบายเหมือนเดิม ลูกนกก็จะเรียนรู้ถึงความลำบากทีละน้อย ให้ลูกเริ่มปรับตัว เมื่อลูกเริ่มชินกับการนอนบนพื้นใบไม้แม่นกก็จะเอาใบไม้ออกจากหลังอีกนะเอาขนที่ปูออกแล้วยังไม่พอเอาใบไม้ออกอีกนะ มันก็จะเหลือแต่อะไรรู้ไหมนักเรียน นะ แม่นกก็จะเอาใบไม้ออกจากรังทั้งหมดเหลือแต่กิ่งไม้ที่เป็นหนาม ลูกนกจะถูกหนามทิ่มแทงตลอดเวลาที่ขยับตัว นอนต้องนอนยังมีสตินะขยับตัวเมื่อไหร่โดนหนามทิ่มเลยนะ แต่วิธีนี้เนี่ยทำให้ลูกนกรู้สึกฝึกความอดทนให้มีความแข็งแกร่ง 3จากนั้นแม่นกก็จะเอากิ่งไม้ที่มีหนามออก หนามก็โหดแล้วนะมีโหดกว่าหนามอีกนะ ต่อไปเป็นไรนะเอาไม้ที่มีหนามออกคราวนี้ก็จะไม่มีที่นอนละ นะ จะต้องรู้วิธีการนอน โดยใช้ขาเกาะท่อนไม้เพราะล่างจากกิ่งไม้ที่มีหนามก็เป็นท่อนไม้ใหญ่ๆให้นอนแบบเกาะบนกิ่งไม้ท่อนไม้ ให้ลูกนกสามารถหลับได้โดยเกาะกิ่งไม้นอนโอ้ ค่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆนะ และยังเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงนะ ขานกอินทรีนี่แข็งแรงมากมันใช้จับเหยื่อเนาะ เพื่อในอนาคตจะได้ล่าเหยื่อได้ในขั้นที่3นะต่อมาขั้นที่4ขั้นต่อมาแม่นกจะเอากิ่งไม้ออก โอ้ ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะเอากิ่งไม้ออกเหลือแต่อะไรนักเรียนลองเดาสิ เหลือแต่ก้อนอิฐก้อนหิน นะ ลูกๆจะต้องใช้ความอดทนอย่างสูงมากเพราะในหน้าร้อนหินจะร้อนเป็นไฟเลยนะเหมือนกับไปลนไฟไว้นะโอ้โหมันเหมือนไฟเผาเลย หน้าหนาวก็จะเย็นอย่าเยือกนะหินมันเวลาหน้าหนาวก็เย็นจัดหน้าร้อนก็ร้อนจัด ต้องใช้ความอดทนชั้นสูงสุด5สุดท้ายจะเป็นการฝึกบินละทีนี้เป็นการฝึกบินทำไงรู้ไหม เมื่อลูกนกปีกแข็งพอควรแล้วเนี่ย ขอไปเมื่อลูกนกปีกแข็งพอสมควรละ นะแข็งแรงพอแม่นกก็จะคาบลูกของมันไปทีละตัว พาบินขึ้นท้องฟ้า นะ ให้ลูกนกได้คุ้นกับอากาศนะอากาศบนท้องฟ้า ความสูงนะที่ไม่เคยเจอ นะแล้วก็พากลับรัง ขั้นแรกให้ไปสัมผัสกับความสูงก่อน นะคาบลูกนกไป ทีนี้การฝึกบินของลูกนกอินทรีพอถึงเวลาฝึกบินจริงจัง ทีนี้ไม่คาบละนะไม่คาบลูกนกละไม่คาบไปคาบกลับละ ลูกนกจะต้องบินละนะ แต่ยัง จะกางปีกเนี่ย ลงไปที่รังแล้วให้ลูกนกเนี่ย ขึ้นนั่งบนปีกของแม่นกแทนไม่คาบไปแล้วให้ขึ้นนั่งบนปีกนะ แม่นกก็จะพาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้นก็จะพากลับรัง สเต็ปต่อมาแม่นกก็จะพาบินไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ เริ่มพาบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ จากนั้นแม่นกก็จะสลัดปีกของตัวเองอย่างแรง จนลูกนกลอยอยู่บนอากาศ ขณะที่ลูกนกก็ร้องและพยายามที่จะกางปีกเพื่อช่วยตัวเอง นะก็ยังทำไม่ได้เพราะลูกนกปีกยังไม่แข็งเนาะก็ล่วงลิ่ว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 ลงมาแล้วเนี่ยนะ แม่นกอินทรีจะรีบบินมารับลูก ก่อนจะถึงพื้นอย่างแม่นยำ แม่นกเขากะไว้แล้วเขารู้ความสามารถของตัวเองว่าจะรับลูกทันนะถ้าไม่ทันก็เละนะ จากนั้นก็รับลูกกลับรัง ทำแบบนี้เรื่อยๆทุกตัว โอ้โหน่าดูเลยนะ แม่นกอินทรีจะฝึกลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าลูกจะกางปีกและบินได้เอง และเมื่อถึงวันที่ลูกนกบินได้แม่นกอินทรีนะก็จะเป็นอันสิ้นสุดส่งลูกไปถึง ความสำเร็จนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะอาตมาคิดว่าเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงการดูแลลูกการเลี้ยงลูกนะ ต้องอย่างนั้นอย่าไปตามใจอะไรกันมากนัก เหมือนนักเรียนมาเรียนที่เนี่ยก็ไม่ได้ตามใจเลยนักเรียนมากนะ ขัดใจนักเรียนหลายๆอย่างบางคนทนไม่ได้ก็ ไม่ทันจบก็ออกไปก็เป็นการ เขาเรียกอะไรคัดเลือกนะ คนที่ไม่แน่ไม่แน่จริงไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็งไม่อดทน นะก็ไปอยู่ที่อื่น อ่ะวันนี้ก็ขอยุติการแสดงธรรมก่อนฉันไว้แต่เพียงแค่นี้นะอ่ะเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน